เมื่อเวลา 19:14 น.วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ณ ที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย เสด็จเข้าพระพลาพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการบูชา พระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายวิชัยเตชะสิริสวัสดิ์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุโขทัย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนังสือที่ระลึก แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นางสาวรัตนกุล ทันธนวิน ผู้พิพากษา หัวหน้าคณะชั้นต้น ในศาลจังหวัดสุโขทัย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนังสือที่ระลึก แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นเสด็จออกจากพระพลาพิธีไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นอิฐ ทอง นาค เงิน และแผ่นศิลาฤกษ์ แล้วทรงวางลงในเบ้า พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสังแตรดุริยางค์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังแท่นพิธี ทรงกดปุ่มไฟฟ้า เปิดแพรคลุมป้าย อาคารศาลจังหวัดสุโขทัย พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสัง แตร ดุริยางค์ แล้วเสด็จเข้าพระพลาพิธี ทรงประเคนจตุปัจจัย ไทยธรรม ถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ต่อมานายวิชัยเตชะสิริสวัสดิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุโขทัย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแผ่นศิลา เพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย และทรงลงพระนามาภิไธย เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงลาพระสงฆ์แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประทับรับรอง ทรงลงพระปรมาภิไธย และทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดที่ระลึก จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหาร กองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนิน กลับกรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ